มาครับ เข้าใหม่แหลมๆ สวยๆ อีกหนึ่งคันครับผม All New 1.9 L Blue Power ครับผม สวยๆ เครื่องเดิมๆครับผม คันนี้มีเครื่องเสียงด้วย จวดด้วย โอ้โห จบครบจริงๆ งวดผ่อนปีแรก 6,000 บาท หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญาครับพี่น้อง ผมดิผมทำให้ครับ ล้อเวลมาพร้อมกับล้อเวล มาพร้อมกับตู้เครื่องเสียง ด้านหน้าก็มีเครื่องเสียงนะจ๊ะ ตีแผงประตูมาเรียบร้อย ไมล์ 80,000 โล จบ0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะครับ สวยๆ แหลมๆ โอ้โห มาดูสิกุญแจรีโมท โอ้โห ครบครบ 6,900 บาทปีแรก หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ทักมาหาเสี่ยยะโลด รับจบให้0 บาท เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแกร็บขับหกล้อขับ10 ล้อสิซื้อสิขายรถยนต์มือสองคิดพ้อเสี่ยยะไว้ ชื่อนี้มันเป๊ะอยู่แล้วเรื่องรถมือสองครับผม กด add ไลน์มาหรือว่าพิมพ์แอดนำหน้า YAA 945 เสี่ยยะจัดให้ครับผม แจ๋ว